สวัสดีค่ะ อาภรณ์พาดูค่ะ พาดูพาชม ดอกของว่านงาช้างค่ะ สวยงาม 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 เน็ตหมุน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 เพื่อ สวย สวัสดีค่ะ คุณทองใบ ทองใบ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณทองใบ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่แวะมาทักทาย ขอบคุณมากๆค่ะ โทรศัพท์ร้อนเฉยเลย ชมไม้ประดับสวยๆ <laughs> สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ ตอนแรกจะไปไลฟ์สดหน้าบ้าน ตัวแมลงเยอะ
เนี่ย นี่หนูแช่ตู้เย็นเหรอ
อะไรอ่ะ
นี่ นี่
เห็นร่วงอยู่ตรงนั้นนะ
เอาแช่ตู้เย็นเหรอ
ทองใบทักทายโดเรมอนโดเรมอน พรุ่งนี้เช้าก็บานแล้วตรงเนี้ย อันนี้เป็นงาช้างแคะค่ะ ต้นว่านงาช้างแคะดอก ช่อดอกสูงมากๆ ปลูกง่ายอยู่ในบ้านได้นาน คุณทองใบทักทายโดเรมอน อ๋อโดเรมอนตามไปแล้ว แม่ดุษณีสปาชาแนลขอบคุณมากๆค่ะ คุณดาว คุณอะไรนะ หมายใจจริง ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีคุณอาภรณ์จ้า ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ นี่เด็กไม่เป็นไร user ภาษาอังกฤษ คุณทองใบทักทายแม่ดุษณีค่ะแม่ดุษณีค่ะ หมายใจจริงสวนผักขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ดิเลกสิริวงศ์ หัวใจกัดก่อตาโตขอบคุณมากๆค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม้มงคลเนาะออกดอกก็จะมี ว่านงาช้างต้น ลิ้นมังกรเงินลิ้นมังกรทองอย่างเงี้ยค่ะ ดิเรกสิริวงศ์สวัสดีพี่อาภรณ์ขอบคุณมากๆค่ะ ปิดประตูให้แม่ครึ่งหนึ่งครึ่งเนี้ยครึ่งเนี้ย
รถกลับ
ปิดม่านด้วย
อ่ะไหนดึงมาแล้วไม่ไป
โอเคพอพอพอ
แสดงว่าไม่ชอบกัน ดึงมาด้วยแล้วไม่มา
หมายใจจริงคุณหมายใจจริงสวัสดีคุณดิเลกจ้าคุณดิเลกจ้า ก็ไลฟ์สดไม่ค่อยนานค่ะวันหนึ่งก็15 นาที20 นาทีค่ะ ดิเลกสิริวงศ์ก็พี่ไม้พี่ไม้ทุจ้าทุจ้า แม่วินแม่วินขอบคุณมากๆค่ะน้องแม่วินขอบคุณมากๆค่ะ คุณหมายใจจริงสวัสดีทุกบ้านค่ะสวัสดีทุกบ้านค่ะ น้องแมวก็ทักทายพี่ไม้พี่ไม้ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะ โอ้น้องแพรให้สมุดเล่มใหญ่มาก เล่มใหญ่มากๆเอาไว้บันทึก ข้อมูลของYouTube เพราะพี่อภรชอบเก็บข้อมูล ชอบเก็บข้อมูลไว้ดู นี่ต้นเนี้ย ข้างล่างมีบานบ้างเป็นบางดอก หอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆ เป็นดอกของว่านงาช้างแคะค่ะ งาช้างแคระ
เปิดพัดลมแรง
ก็เบอร์หนึ่งเสียงพัดลมอ่ะดังยี่ห้อเนี้ย
แต่ว่ามันเย็นนะ ดังแล้วก็เย็น พูดได้คำเดียวว่า หน้าร้อนไอตัวนี้เอาอยู่
แก้ไขได้ไหมล่ะไม่ให้ดัง ก็ดังตั้งแต่ซื้อมาใหม่ๆ ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่ได้ตอนนี้ดีที่สุดแล้ว
น้องแพรบอกเสียงพัดลมดังก็แค่เบอร์หนึ่งเองไม่รู้จะปรับยังไงล่ะ ถ้าไม่ให้ดังก็กดเบอร์ศูนย์ เรียบร้อยเบอร์ศูนย์ คุณสุชาติ Channel 2 love 10ขอบคุณมากๆค่ะ คุณสุชาติก็ยังไลฟ์สดอยู่ทุกคืน ทุกคืนเวลาเดิมเวลาเดิมค่ะ แม่น้ำหนึ่งให้อะไรอ่ะ3 3 2 9 6 อุ๊ย หลุด อีก3 นาที อีก3 นาที <coughs> 15 นาทีพอค่ะ ไลฟ์สดไม่นาน ไม่ต้องจอดนะคะ แว้นต่อได้เลยค่ะ <coughs> อีกนิดนึง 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 ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย